ผมอยากเสนอ
ไม่เสียหายอะไร <laughs> ก็ยอดก็ไม่เยอะผมลองเสนอดูแล้วครับ
ตั้งใจจะบอกว่าขอผ่านแล้วล่ะ แต่เผอิญ shark หมูเสนอก็เลยคิดว่าต้องเสนอบ้างแค่นั้นเอง
คุณเป็นอะไรกับผมครับ คุณเป็น
สวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรา Inten Design ครับ Inten Design เป็นผู้ผลิตและติดตั้งงานตกแต่งหน้าอาคารครับหรือเรียกว่างาน facade ครับซึ่งจะหมายถึงหน้ากากอาคารหรือกรอบอาคารครับงาน facade จะถูกแบ่งเป็น2ประเภทใหญ่ๆนะครับคือ facade ที่สร้างขึ้นมาให้ติดกับตัวอาคารเลยกับอีกประเภทหนึ่งคือ double skin ที่มีการแยกส่วนของอาคารกับตัว facade แยกออกจากกันส่วนปัจจุบันลูกค้าหลักของ Inten Design จะเป็นกลุ่ม SME แล้วจากข้อมูลสสวณปี 65 ได้สรุปมาว่ายอด SME อยู่ที่ประมาณ 2,700,000 รายแต่ถ้าแค่ 1,000 รายครับลงทุนหรือว่าต้องการติดตั้ง facade จะมีมูลค่าถึงประมาณ400 ล้านครับซึ่งตรงนี้ทาง Inten Design อยากจะขยายกลุ่มตลาดเข้าไปในกลุ่ม SME ครับ
ประสบการณ์ของผมนะครับก็มีอยู่ 22 ปีนะครับเป็นเด็กฝึกงานมา 10 ปีแล้วก็เปิดธุรกิจเป็นของตัวเองเนี่ยก็ 12 ปีเฉลี่ยปีหนึ่งเนี่ย100 โปรเจกต์เราเหนือกว่าคู่แข่งอย่างไรได้บ้างเพราะอะไรลูกค้าถึงต้องใช้ทีมงาน Inten Design ข้อ 1 เลยนะครับทีมงาน Inten Design เนี่ยทำงานในรายละเอียดที่มีรายละเอียดปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆมากกว่าคู่แข่งซึ่งส่วนใหญ่คู่แข่งจะไม่นิยมทำกันแล้วก็ของเรามีโรงงานนะครับแล้วก็มีเครื่องจักรที่พร้อมรันงานอยู่ตลอดเวลานะครับข้อ2นะครับของเราเก็บเงินลูกค้าก่อน 100% ก่อนการทำงานในยอดเงินไม่เกิน 100,000 บาทในกรณีที่เป็นงานป้ายข้อ3เราเปิดเพจบอกเล่าเรื่องราวข้อเปรียบเทียบระหว่างงานป้ายงาน facade ข้อดีข้อเสียนะครับมากกว่า300คลิปนะครับแล้วก็ข้อ4เรายังเป็นที่ปรึกษาให้กับธุรกิจในแบบเดียวกับเราด้วยแล้วก็ข้อ5เรามีคอร์สสอนออนไลน์ทำป้ายนะครับแล้วก็ส่วนข้อสุดท้ายเนี่ยเราได้รับรางวัลการออกแบบนะครับในระดับประเทศแล้วก็ในระดับเอเชียนะครับ เราขอเสนอเงินลงทุน1ล้านบาทแลกกับหุ้น 10% ครับผม
รายได้เป็นยังไงกำไรเป็นยังไงแล้วเปิดมากี่ปีแล้วครับ
สำหรับปี 66 นะครับ3ไตรมาสแรกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ6ล้านครับ
แปลว่าปีนี้ก็น่าจะ8ล้าน
ใช่ครับประมาณ8ล้านครับกำไร profit จะอยู่ที่ประมาณ 35% ครับ
แต่ละคนถือหุ้นกันเท่าไหร่บ้างครับ
สัดส่วนคือ50-50 ผมกับทาง คุณมณีนุชที่เป็นภรรยาครับ
อ๋อแล้วพี่สองคนนี้
นี่ก็เป็นผู้ช่วยของ
ฝ่ายบัญชีครับอันนี้ฝ่ายออกแบบครับ
เห็นทำเป็นรูปออฟฟิศของ shark แต่ละคนมา
ใช่ครับ
แล้วก็มีออฟฟิศผมอยู่ตรงกลางออฟฟิศผมมันมีไอ้แผ่นแบบเนี้ยแปะอยู่แล้วนะครับก็หน้าตาแบบนี้มันต่างจากที่ผมมีอยู่แล้วยังไงครับ
ใช่ครับ ของทาง shark หมูเนี่ยคือเป็น layer ที่ เป็นซ้อน layer ปกติ แต่ที่ผมนำเสนอเนี่ยมี layer กลาง layer หน้า layer หลัง แล้วก็มีระบบไฟเพิ่มเข้าไปอีก
แล้วทุนจดทะเบียน
1 ล้านครับ
1 ล้านครับ
บวกกับ cash ที่มีอยู่ตอนนี้
ตัว cash เนี่ยเรามีอยู่ประมาณ300,000ที่ใช้ในการหมุนเวียนของในกิจการอยู่ครับตอนนี้ครับ
แต่มีกำไรอยู่นี่กำไรก็แบ่งกันไปเลยเหรอครับหรือว่าไง
ณปัจจุบันนี้ยังไม่มีการแบ่งผลกำไรกันนะมันก็จะเป็นผลกำไรสะสมกันอยู่
อ่ะแล้วมันหายไปไหนอะหมายถึงว่ากำไรปีนี้ก็2 ล้านกว่าแล้วแล้วมีเงินสดอยู่300,000
มันมีบางส่วนที่อยู่บริษัทและบางส่วนที่อยู่ในเรื่องของลูกหนี้การค้าที่เขายังค้างชำระเราอยู่ครับ
อันนี้จดเป็นรูปแบบบริษัทแล้วใช่ไหม
เป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดครับ
ห้างหุ้นส่วนจำกัด
ครับ
ในบริษัทเรามีสินทรัพย์อะไรบ้างครับที่มันเป็น
มีเครื่อง CNC นะครับแล้วก็เครื่องเลเซอร์
CNC
แล้วก็เครื่องปริ้น
Laser
ที่เป็นเครื่องปริ้น HP
Print
มันมีรายได้อื่นๆอีกไหมอย่างเช่นแบบซ่อมบำรุงหรือว่าอะไรพวกนี้ฮะแล้วคือรายได้โครงสร้างรายได้มันเป็นยังไง
ส่วนใหญ่พวกนี้ต้องเรียนนำตรงว่าเป็นงานถาวรครับ แต่ว่าตัวงานที่เป็นงานโปรโมชั่น พวกงานปริ้นงาน inkjet พวกนี้เรามีเครื่องพร้อมอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นงานที่สามารถต่อเนื่องได้
อย่างนี้มันมีความเสี่ยงไหมครับเกิดเดือนไหนไม่มีก็หายไปเยอะเลยเดือนไหนมีก็มีอะไรเงี้ยนึกว่าเป็นรายเล็กบ่อยๆน่าจะดูปลอดภัยกว่าไหมครับ
รายเล็กของเราที่เป็นระดับงาน 30,000 40,000 ที่เป็นจ่ายเงินสดเนี่ย อันเนี้ยหน้าร้านของเราเปิดมา 12 ปีเรามีเข้ามาอยู่
หมายถึงว่าต่อให้ไม่มีงาน facade เราก็ไม่ขาดทุนเลย
ใช่ครับ
แล้วตัวโรงงานนี่ทำอยู่ที่ไหน
โรงงานนี่เราเช่าครับ
อยู่ที่ไหนครับตอนนี้หน้าร้านที่บอกมี
ริมถนนนวมินทร์ครับ
รวมๆอะครับ book value อะครับ book value มันกี่ล้าน
ก็ประมาณ 40% นะครับประมาณ
ไม่ book value ครับ
book value ตัว book value อยู่ที่ประมาณ ถ้ามันเป็นสัดส่วนตัวนั้น
ไม่มันไม่ได้ book value คือหมายถึงว่า
ไม่จำนวนเลยสิ
ทุนจด1 ล้านใช่ไหมก็มีเครื่องจักร700,000กำไรก็สะสมรวมๆกันมันก็ต้องกี่ล้านอะไรเงี้ยครับ
ครับ ถ้าเป็น
ว่าอันนี้อันตรายเหมือนกันนะนี่เป็น CFO ป่ะครับ
ไม่ครับ
อ้าว
อ้าว
หมายถึง
ทำอาชีพอะไรครับ
ผมเป็นบัญชีครับบัญชี
บัญชีครับ
ไม่แต่บัญชีต้อง
บัญชีรู้จัก book value
บัญชีก็ต้องรู้
รู้สิ
book value สิ
บัญชีต้องรู้สิไม่แล้วอยู่ปิดบัญชีทุกเดือนไม่ใช่เหรอแล้วก็งบก็ต้องส่งทุกครึ่งปีดังนั้นในงบบอกว่ายังไง
ทรัพย์สินที่หักค่าเสื่อมแล้วเหลือเท่าไหร่คะ
เหลือประมาณ40,000 กว่าบาทอะ
ฮะ
400,000หรือ40,000
นั่นน่ะดิ
งงก็เครื่องจักร
ตัวนี้คือ
ก็
ก็
ค่าเสื่อมที่มีการหักค่าเสื่อมราคาสะสมไปแล้วครับมูลค่าสุทธิของ
มันก็เหลือเป็น book ไงค่ะ
อ๋อเครื่องจักรนี้อยู่มานานจนหักไปจะหมดแล้ว
ตัว ใช่จนหักไปเหลือค่าซากแล้ว
ใช่มันก็เลยเหลือแค่นั้นเนี่ย book value เหลือแค่นั้น
อ่ะงั้นเอาเครื่องจักรวันนี้ไปขายได้ไหมครับได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยยกตัวอย่าง
ถ้ามูลค่าเครื่องจักร
ถ้าเครื่องจักรขายก็อยู่ประมาณ 5-6 แสนประมาณนี้ครับ
ถ้าสมมติตีแบบ
ล้านหนึ่ง
เวอร์1 ล้าน book value 1 ล้านที่เปิดมา12 ปีเนี่ยรายได้เฉลี่ยต่อปีเท่าไหร่ครับ
ต่อปีประมาณ2 ล้านครับ
แล้วอยู่ดีๆก็กระโดดเป็น 8 ล้าน
ใช่ครับ
ปีนี้ มันเป็นธุรกิจที่มันไม่ใช่ recurring มันเป็น one time เหมือนสูบบ่อน้ำมันวันหนึ่งมันจะหมดไป ซึ่งอันนี้ต้องไปหา business model ที่มันยั่งยืนขึ้นในระยะยาว แล้วผมคิดว่าความเสี่ยงอีกอันก็คือเรื่องของ 3D printing ที่จะมา ภายในไม่ถึง 5 ปีนี้ทำภายในไม่กี่ชั่วโมงก็เสร็จแล้ว น่าจะเป็น disruption ที่เราต้องเข้ามาศึกษา ส่วนตัวมันก็มีปัจจัยที่ค่อนข้าง predict ยากหลายอย่าง ส่วนตัวผมขอผ่าน
คือจริงๆมันมีความงงมากเลยแล้วก็ มันอาจจะต้องดูเป็นเรื่องบัญชี คือผมเป็นห่วงเรื่องเดียวคือเรื่องบัญชีมันเป็นตัวเลขที่แบบเราไม่รู้ว่าเราจะได้เงินกลับมายังไงครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าผม อยากเสนอ2 ล้านบาทแต่ผมขอ 40% แต่ผมเชื่อว่าผมช่วยคุณให้มันเติบโตต่อไปได้มหาศาล
ผมยังติดอยู่เรื่องพอถามตัวเลขก็ยังงงๆอยู่ครับ แต่ว่าก็ไม่เสียหายอะไร <laughs> ก็ยอดก็ไม่เยอะผมลองเสนอดูแล้วครับ1 ล้านบาท 30% นะครับคงพอช่วยอะไรได้ ครับ
ตั้งใจจะบอกว่าขอผ่านแล้วล่ะ แต่เผอิญ shark หมูเสนอก็เลยคิดว่าต้องเสนอบ้างแค่นั้นเอง
คุณเป็นอะไรกับผมครับ คุณเป็น เหตุผลนี้มันคืออะไร
ก็ emotional ค่ะ <laughs> นะคะไม่ได้มีเหตุผลทางธุรกิจ emotional ล้วนๆเพราะฉะนั้นขอเสนอเช่า shark หมูค่ะที่1 ล้านบาทเท่ากับ 30%
คิดดูดีๆนะครับผมทำป้ายไฟปีประมาณสักหมื่นป้ายไฟ ก็แล้วแต่ว่าจะทำทันหรือเปล่าก็ลองคิดดูดีๆ